สวัสดีนะครับทุกคนนะครับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของแอปทางรัฐในการลงทะเบียนเข้าสู่แอปทางรัฐนะครับ หลายๆคนก็จะสับสนเรื่องของการสมัคร ID เข้าสู่ระบบในแอปทางรัฐนะครับว่าสมัครอย่างไรนะครับทำเหมือนเดิมไหมนะครับเมื่อเห็นคลิปเก่าๆของผมเมื่อ2เดือนที่แล้วนะ ว่าทำเหมือนกันไหมนะครับทำไมหน้าตาเปลี่ยนไปนะครับแอปมีการเปลี่ยนแปลงนะครับตั้งแต่วันที่1สิงหาคมเป็นต้นมานะครับหน้าตาของแอปพลิเคชันทางรัฐมีการเปลี่ยนแปลงไม่สามารถสมัครโดยใช้ ThaID ได้นะครับก็วิธีการใหม่นะจะเป็นการสมัคร ID นะครับ ID เพื่อเข้าสู่ระบบนะครับผ่าน เว็บไซต์ที่ชื่อว่า Digital ID นะครับและนะครับสามารถทำได้อย่างไรนะครับอันนี้นะครับแอปทางรัฐเนี่ยเราสามารถโหลดได้ที่ Play Store หรือ App Store นะครับ Play Store หรือ App Store นะครับ Play Store นะครับ Play Store นะครับเข้ามาแล้วกดตรงช่องค้นหานี้นะครับว่าทางรัฐนะครับทางรัฐรัฐบาลเนี่ยนะครับและทำการติดตั้งนะครับหากใครขึ้นว่าเป็นอัปเดตก็กดอัปเดตก่อนนะครับเวอร์ชั่นตั้งแต่เวอร์ชั่นวันที่1สิงหาคมเป็นต้นมานะครับจะไม่เหมือนกับคลิปเดิมดังนั้นการสมัครโดยใช้ ThaID นะครับจะไม่สามารถดำเนินการได้นะครับก็ต้องไปที่เว็บไซต์ที่เขาให้สมัครนะครับนั่นก็คือ การที่จะสมัครลงทะเบียนนะครับให้ไปที่ Google ก่อนนะครับ Google นะครับ Google หรือเว็บเบราว์เซอร์ต่างๆนะครับพิมพ์ไปตรงช่องค้นหาตัวนี้นะครับว่า Digital ID นะครับ Digital ID นะครับ DIGITAL ID นะครับวรรคสมัครก็ได้นะครับ Digital ID สมัครนะครับก็จะขึ้นลิงก์นี้นะครับลิงก์นี้นะครับลงทะเบียน Digital ID นะครับศูนย์รวมข้อมูลเพื่อติดต่อราชการนะครับลิงก์นี้เลยนะครับเดี๋ยวลิงก์เว็บไซต์ผมแปะไว้ด้านล่างแล้วกันนะครับว่าเป็นอะไรเพราะว่าเพื่อที่จะกันไม่ให้กดผิดนะครับในหน้านี้นะครับตอบว่ายอมรับทั้งหมดในเรื่องของการรับคุกกี้ของเว็บไซต์นะครับยอมรับทั้งหมดนะครับซึ่งเป็นเว็บของส่วนราชการนะครับเลื่อนขึ้นนะครับอ่านให้หมดนะเพื่อที่จะมาติ๊กถูกตรงนี้นะครับติ๊กถูกตรงนี้นะครับแล้วก็กดคำว่ายินยอมนะครับในการใช้งานนะครับ Digital ID นะสิ่งถัดมานะครับให้ท่านนะครับกรอกเลขบัตรประชาชนของเราทั้ง13หลักนะกรอกเลขบัตรประชาชนทั้ง13หลักของคุณนะครับนี่นะครับแล้วก็กรอกเดี๋ยวขอสุ่มตัวอย่างแล้วกันเนาะขอสุ่มตัวอย่างแล้วกันนะครับ แล้วก็กดคำว่ารหัสหลังบัตรประชาชนนะครับรหัสหลังบัตรประชาชนนะครับตัวนี้ก็เป็นเลขบัตรประชาชนของคุณนะครับที่ จะต้องการสมัครลงทะเบียนนะสมัครลงทะเบียนนะครับทางรัฐนะครับแล้วก็กดคำว่ารหัสหลังบัตรประชาชนนะครับจากนั้นก็กดยืนยันนะครับและก็กรอกข้อมูลส่วนบุคคลของคุณไปนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลในเรื่องของชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดรหัสหลังบัตรนะรหัสหลังบัตรนะครับทำแล้วนะครับจะได้รหัสมาชุดหนึ่งนะครับซึ่งคุณจะต้องจดบันทึกไว้ด้วยนะครับ จะได้รหัสมาชุดหนึ่งซึ่งคุณจะต้องจดไว้ด้วยนะครับซึ่ง User ID นะครับคือเลขบัตรประชาชนของเรานะครับส่วนรหัสที่เราได้เนี่ยนะครับก็จะเป็นรหัสที่เราเอาไว้ใช้เข้าในแอปทางรัฐนั่นเองนะครับนี่นะ เป็นเลขชุดเดียวกันนะครับผมขอคัดลอกก่อนนะคัดลอกตัวอย่างนะครับโอเคพอทำเสร็จนะครับในหน้าของการลงทะเบียน Digital ID นะครับเราก็กลับไปสู่แอปทางรัฐนะครับแอปทางรัฐเพื่อทำการเข้าสู่ระบบนะเข้าสู่ระบบนะครับเอาเลขบัตรประชาชนของเรามากรอกตรงนี้นะครับเลขบัตรประชาชนของเรามากรอกตรงนี้เมื่อกี้ผมคัดลอกมานะครับ เป็นเลขเดียวกันที่เราสมัครเมื่อกี้นะครับแล้วก็รหัสผ่านที่เราได้มาจากการสมัครเว็บไซต์เมื่อกี้นะครับเอามากรอกตรงนี้นะครับและก็ทำการกดเข้าสู่ระบบนะครับเข้าสู่ระบบก็เป็นอันเสร็จในการลงทะเบียนนะครับล็อกอินเข้าใช้แอปทางรัฐนะครับทั้งนี้เนี่ยเวลาล็อกอินเข้าใช้แอปทางรัฐนะครับให้ตรวจสอบเมนูตั้งค่านะครับเมนูตั้งค่ามุมขวาล่างด้วยนะครับว่าข้อมูลส่วนบุคคลของเราเนี่ยถูกต้องหรือไม่นะครับหากข้อมูลส่วนบุคคลของเราถูกต้องนะครับก็ให้ลงทะเบียนเงินดิจิตอลวอลเล็ตต่อไปนะครับการลงทะเบียนนะครับจะแตกต่างกับแบบเดิมนะครับซึ่ง เป็นเวอร์ชั่นเก่านะที่เราสามารถสมัคร ThaID ได้นะครับแบบใหม่จะต้องเข้าไปสมัครที่เว็บไซต์ Digital ID เท่านั้นนะครับหรือถ้าใครทำไม่เป็นนะครับ กรณีที่ทำไม่เป็นนะสามารถติดต่อศูนย์ช่วยเหลือนะครับการลงทะเบียนทั้งแอปทางรัฐและก็ Digital Wallet นะครับแอปทางรัฐและก็ Digital Wallet นะครับได้ที่ไหนบ้างนะครับ 1. ธกส.นะครับทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับ 2. ธนาคารออมสินนะครับ ธนาคารออมสินนะครับทุกสาขาเช่นกันนะครับ 3. ไปรษณีย์ไทยนะครับ ไปรษณีย์ไทยนะครับ 4. นะครับศูนย์ดิจิตอลชุมชนนะครับศูนย์ดิจิตอลชุมชนอันได้แก่นะครับ ศูนย์ดิจิตอลชุมชนนะครับที่เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้านนะครับกำนันนะฮะหรือว่าสำนักงานเขตเป็นผู้รับผิดชอบดูแลอยู่นะครับใครที่มีปัญหาการใช้งานล็อกอินเข้าใช้งานไม่ได้นะครับ ติดต่อ 40 พวกนี้ได้เลยนะครับเขาก็จะทำการลงทะเบียนและก็ยืนยันตัวตนให้ท่านนะครับนำมือถือนะครับพร้อมบัตรประชาชนไปด้วยนะครับนำมือถือพร้อมกับบัตรประชาชนของคุณไปด้วยเนาะเพื่อใช้ในการลงทะเบียนนะครับง่ายสุดนะครับติดต่อออมสินหรือว่าธกส.ก็ได้นะครับติดต่อออมสินหรือธกส.ก็ได้ก็ไม่ต้องทำอะไรครับยื่นมือถือให้เขาแล้วก็รอ สแกนหน้านะครับ <laughs> แล้วก็ยืนยันตัวตนนะครับรวมถึงลงทะเบียนเข้าสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ Digital Wallet ด้วยนะครับและเสร็จแล้วก็เพียงแค่รอ โครงการนี้อนุมัติ การเข้าระบบให้เท่านั้นเองนะครับเท่านี้เองนะครับหากใครทำไม่ได้นะครับไปติดต่อที่ศูนย์ช่วยเหลือการลงทะเบียนได้เลยนะครับโอเคขอบคุณครับที่รับชม